ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ carano chess นะครับ พอดีมีท่านผู้ชมอ่าคอมเมนต์มาบอกว่า ช่วงนี้เรียก Beast แล้วแตกแปดตลอดเลยโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาเล่นเป็นเป็น Beast แล้วกันเนาะปกติ Beast Beast ที่โหดที่สุดตอนนี้ก็คือ Beast Demon นะครับ ยังเป็นของยังเป็นอ่าคอมโบที่เรียกได้ว่าโกงที่สุดนะถ้ามันถ้ามันครบนะครับ แต่บางทีมันก็มีความเสี่ยงที่จะแตกแปดนะ เพราะว่าถ้าเจอพวกอ่าเผ่าเผ่า Norman เผ่าอะไรแบบนี้ พวกเผ่าอ่า fighter อะไรแบบนี้กดช่วงต้นเกมนะครับ อันนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเป็น อ่ะเดี๋ยวเราเอาแบบนี้เอาแบบนี้แบกไปก่อนนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน รอบนี้ผมจะดอง จริงๆมันต้องดองสิบเนาะ ตอนไหนออกดีวะเนี่ย กิลเดอร์ น่าจะแพ้นะครับ มันต้องดองสิบอะ เอาตัวนี้ออกออกไปก่อนนะ เพราะว่าเผื่อได้ให้เป็นเป็นไฮยาติมาแบกต้นเกมก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้งั้นเราเอาแบบนี้แล้วกันชึบ นี่เรายังได้เรายังได้เป็นบีดอยู่นะครับ รู้จักแบบนี้ เอาแบบนี้ก็ได้อะ เฮ้ย ฟลอเรนติโน่ก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เอาไว้แบกต้นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าคอมโบ พวกนี้นี่ ไอคอมคอมโบบีดมันจะโหดเมื่อเมื่อได้เซตขั้นต่ำคือเซตสี่นะครับ แต่ถ้าเป็นแค่เซตเซตสามนี้ยังไม่ไหวนะครับเซตอ่าไม่ใช่ถ้าเป็นเซตเซตสองนี้มันจะยังไม่ไม่ค่อยถึกไงแต่พอเป็นเซตสี่ปั๊บด้วยเรื่องของอ่า เรียกว่าไงล่ะไอ ยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันเยอะพอสมควรไง ตัวนี้มา โอเคผมเอาเป็นเซตสี่ลงไปแบกเลยนะครับ คิวก็อดเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอาเอาตามนี้ก่อน ก็คือจริงๆจะเล่นเผ่าอะไรก็ได้แต่ว่าให้โฟกัสในช่วงของต้นเกมก็คือ ฟลอเรนติโนนะครับสำหรับผมฟลอเรนติโนเป็นตัวที่โกงมากและผมจะเก็บมันไว้ก่อนนะครับ ฮายาเตะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรเก็บไว้เพราะว่าถ้าเราได้มันมาเวลาขายคืนในช่วงของสองดาวมันยังเท่าทุนอยู่ไง ถ้าเก็บไว้ก่อนนะครับ อืม เปต้ามา เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า ตัวไหนที่ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์ ผมจะพยายามเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยค่อยขายคืน นี่เหมือนเปต้านี่ขอให้มันได้ชาร์จยิงแบบโดนเต็มๆนี่ ถ้าต้นเกมฮีโร่ดาวยังไม่เยอะน่าจะโดนประมาณสักครึ่งหลอดนะครับ แล้วมันโดนหลายตัวด้วยไง มันก็เลยโหดนะครับ รอบนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นบีดหกเซนสองนะครับ แล้วก็บูขาด อันนี้ก็เป็นอีกคอมโบหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นรองของบีด demon นะครับ เป็นรองบีด demon อยู่ เพราะว่า ถ้าเจออ่าเช่นมาลอสที่เขาช็อกมาทีเดียวปั๊บยอนไม่ได้เกิดแน่นอน อืม รอบนี้ไม่มีวะ เนี่ยพอรอบนี้มันไม่มีนะครับเพื่อนๆ ก็ อืม เอาเป็นเอาเป็นว่าเราขาย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ถ้าคิดว่าจะชนะปั๊บเราผมจะขายตัวนี้ทิ้ง ไดอาซี่ทิ้ง แต่ถ้าแพ้ก็คือขายเปด้าทิ้งนะครับ เพราะว่าผมจะดองที่ยี่สิบเหรียญนะครับ เดี๋ยวรอดูเซตคอมโบก่อน ที่หนึ่งเขาเล่นเป็นอะไรปะเป็นนอร์แมนแบทเทิลเมดอ่าเห็นปะส่วนมากเป็นนอร์แมนนะครับ นอร์แมนคือมันจะกดต้นเกมดีมาก อาจจะมีคนนี้คล้ายๆเรานะครับ คล้ายๆกัน อ่าโอเค ก็มีผสมกันไปนะครับ มีบีดสองคนนะครับ รอบนี้เราต้องไปแย่งชิงกับเขานะ แต่รอบนี้ผมว่าผมน่าผมน่าจะแพ้นะครับ เพราะเขามีฟลอเรนติโน แล้วตัวตัวเห็นปะฟลอเรนติโนมันมันเป็นตัวเขาเรียกว่ากลัวตัวโกงต้นเกมนะครับ โหรอบนี้ผมฆ่าใครไม่ได้เลย เห็นปะถ้าเจอเป็นพวก เผ่าของนอร์แมนต้นเกมเนี่ยคือเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันต้องยอม อืม ตัดเลือดแล้วกัน
As swift as the wind, as gentle as the forest.
ใช้ไฮยาเตะแบกชั่วคราวนะครับ โอเค เจอซีเนียลเรามีตัดเลือดเราไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงเขาก็ฮิวไม่ขึ้นแน่นอน เนี่ยพอเซตสี่บีด พอมันตายปั๊บมันจะถึกขึ้นไง น่าจะไหวนะครับ โอเคไหวนะครับ ไหว ฟลอเรนติโน่นี่แบกได้ถึงประมาณสักช่วงของไม่ไม่เกิน turn ที่ยี่สิบนะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นแบบเผ่าแบบเต็มๆของมันนะ แต่ต้นเกม turn ที่หนึ่งถึง turn ที่สิบนี่เอาอยู่แน่นอนครับสำหรับฟลอเรนติโน่ มันไม่มาด้วย โอเคเพื่อนตอนนี้ผมเหลือแค่เกรดเครสตัวเดียวนะครับ ถ้าได้เครสมาก็เป็นเซตหกก็ถือว่าแข็งแกร่งไงแหละ ตอนนี้ก็เอาตามนี้ไปก่อนนะเกิดมาที่หนึ่งนอร์แมนเขาจะครบเซตหกแล้ว นี่ก็จะมีบีดนี่แหละใกล้เคียงกันนะครับ บีดมีสามคน โอเค แต่ว่าเราครบเซตมากกว่านะครับ ยังไงบีดบีดบีดสี่มันจะดีกว่าเซตบีดสองนะครับเราเจอที่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เรามาแก้แค้นนะครับ โอเค ฝังตัวได้ทั้งสามตัวนะฝังฟลอเรนติโนได้ถือว่าคุ้ม โอ้โห มีตายเกิดด้วย โอ้ เรียบร้อย เจอสองนัดเลย โดนไปสองทีเลยครับ เจ็บปวดมากเลย โดนเกือบยี่สิบแต้มมาสองรอบเนี่ย
The door to another dimension opens now!
ฟลอเรนติโนไม่มานะครับ อยากได้อยู่นะ ก็ต้องลุ้นเปน่าสามดาวนะครับ จะได้แบบถึกๆหน่อย จะได้มีตัวแบบป้องกัน carry ได้ เดี๋ยวมันเราต้องรอเคสมาจริงๆแหละเพื่อนรอรอบนี้ไม่งั้นเราเราไม่ไหวนะครับ เนี่ยผมว่าจะเล่นเป็น อิกนิสยอน แต่ว่าอิกนิสยอนไม่มานะครับ สงสัยต้องเป็นบีด demon เต็มรูปแบบแล้วมั้งเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะแพ้นะเพื่อน สามหนึ่ง แต่พอดีไฮเจเตะมันยิงยอนตายไง เราก็เลยพลิกมาชนะนะครับ เอ่อ ฟลอเรนติโนมา เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าได้สมุดเขียวโอฟอะไรแบบนี้นี่คือดีมาก หรือไม่ก็เป็นอ่าไอเทมบวกมานาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้อยู่ แต่ว่าเป็นสองชิ้นนั้นน่าจะดีสุดนะ อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาบันดัมออกไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฝังคลิปนะครับ เอชิ้นไหนดี ชิ้นไหนดี ชิป เอาฝั่งนี้เลยอะ บูมสติ๊กนี่ผมเอามาให้อ่ะอีกนิดนะครับ เอามารอไว้ก่อน ระหว่างที่ยังหาตัว ประเด็นคือยอนไปไหน ยอนเรายังไม่เจอยอนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอายอนลงแทนฮายาเตะนะครับ ถ้าเล่นเป็นสายอ่า เซนเราจะได้เป็นคู่นะ เราเราจะได้เป็นยอนกับเทลนาร์คู่กันเลยนะครับ ไหวไหมเนี่ย โอเคไหวเพื่อน ตัว damage เขาตายหมดละ แล้วมี item ตัดเลือดด้วยนี่โหดยังไงยังไงก็น่าจะสบายนะครับ โอเค item เทพมาแล้ว เก็บก่อนเลย อืม ให้ใครดี ให้ใครดี ให้ให้จะเตะแบกก็ได้อะฟลอเรนติโน่ทำทำสองดาวพอนะเพื่อน ทำสองดาวพอ ชิปไม่มา ไม่มาเราเร่ง speed ขึ้นไปเลยนะครับตอนนี้ ไปดูซิว่าคนที่ได้เขามีเคสกันหรือยัง โอเคเคสแสดงว่าเคสยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวรอหาเคสก่อน หมึกตัวป่วนเลยเพราะว่าผมมี item ที่เอาไว้แบกแล้วไงนี่ไง โอฟนะครับ ไหวไหมเนี่ยรอบนี้โหยอน ยอนซอยรัวเลยเพื่อน โหมียอนสองตัว โหอ่ะโอเค เจ็บนิดนึง เราฆ่ายอนสองดาวได้เหลือยอนหนึ่งดาวนะครับ โอเคเพื่อนได้สามดาว อ่ะถือว่าคุ้มนะตอนนี้นะเราเราจะมีตัวที่เอาไปแทงด้วยนะครับ เรามาแล้วกัน จริงๆผมว่าน่าจะผมว่าจะเอาเป็นอีกนิดลงไปเนาะกับตัวนี้ กับอ่าคลิกซิกนะครับ แล้วเราจะได้เป็นเซตเมดนะครับ หรือเปล่าไม่ใช่ ผิดครับผิดผิดไม่ใช่นะครับ โอ้โห นิดเดียว อ่ะ โอเคเพื่อน ค่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะแบกขึ้นไป อ่ะ ได้ยอนสองตัวแล้วแหละ ชิป
Ground control, we have ignition.
ผมว่าผมสลับไอเทมใหม่ เอาดูดเลือดมาให้ยอนแล้วกันเนาะ ชึบ เอาชิ้นนี้มาให้อีกนิด โอเค เหลือฟลอเรนติโน่ว่ะ น่าจะไหวนะ ต้องไหวสิ เฮ้ย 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 ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โดนเขาสวนกลับ ไม่ใช่แล้วจังหวะนี้ <laughs> โอเค ตัวมาสักทีนะครับ พึบ ไม่ อ่ะ รอบหน้าได้เวลาเอาฟลอเรนติโนออกกันนะ ผมจะลงเป็นเต็มรูปแบบเลยนะครับ เป็น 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 เป็นเคสลงไปเนาะ จะมีเคส อาจจะต้องเอาอีกนิดออกไปชั่วคราวนะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้ก่อน ชิ้นนี้ให้เคส แล้วก็ชิ้นนี้ ชิป หืม เทลสองดาว โอ้โห โดนยกชุดเลย เอ้ย ไม่น่าไหวนะครับ เทลสองดาวนะครับ โอ้โห นิดเดียวเพื่อน นิดเดียวจริงๆนะครับ นิดเดียวจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เรายังมี ยังคิดว่าน่าจะยังสู้ไหวนะครับ demon demon ไม่เอานะครับ demon ไม่เอา เซนดีกว่า น่าจะไวนะเพื่อนรอบนี้ โอเค ตัว damage เขาหายหมดแล้ว เดี๋ยวสลับ item มาให้อีกนิดคืน มันมีคนที่มีไอ item สลับตำแหน่งไง ผมเลยวางชิดชิดมุมไม่ได้นะครับ พวก carry ก็มีท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าควรวางยังไงดี ผมว่าก็วางนี่แหละ เราก็พยายามเปิดดูนะครับนี่ เปิดดูว่าใครมี item สลับตำแหน่งบ้าง
Art of the shadows.
โอ้สมุดเขียวสองเล่มเลย
Only you can prevent blade fires. What is my target? I feel alive.
นี่ไงสองชิ้นเลยคนนี้ เป็นเซตของ fighter เหรอ fighter นะครับ
The smell. The sun shines.
โอเค ก็มีแค่คนเดียวนะครับ ที่มี item สลับสลับตำแหน่งนะ
The fragrance.
เนี่ย ถ้ายอน ถ้ายอนยืนตีฟรีแบบนี้น่าจะมีโอกาสอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสลับอีกนิดเข้ามาไว้มุมตรงนี้นะ อ่ะโอเคเพื่อน น่าจะได้อยู่นะ นี่ละ มีคนนี้ คนนี้คนเดียวนะเพื่อนนี่ ที่เขามีเทลนาร์ดด้วย เทลผมก็อยากได้นะครับ เพราะว่ามันจะเศษสล็อตหนึ่งไง เดี๋ยวเราเอาเทลมายืนคู่กับตัวนี้ไง
How may I help?
มันจะเป็นเทลกับยอนคู่กันนะครับ เซตนี้ เพราะว่าผมเล่นเป็นโวขาดแค่ตัวเดียว ผมจะเร่ง speed ขึ้นเลเวลเก้าเลยนะครับ ช่วงที่คิดว่ามันไหวนี่แหละถามว่าวางวางยอนไว้ตัวเดียวแบบนี้เสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะครับ เสี่ยงแต่ว่าเรายังมีก๊อกสองก็คือฝั่งทางซ้าย โอ้โหนี่ไงโดนโบขาดด้วย ผมว่ารอบนี้แพ้นะ อ่าแต่เขาติดมึนติดติดใบโอเคติดใบนะครับติดใบแต่เกิดมาใหม่อีกรอบนึง อ่าติดใบครับติดใบติดใบติดใบโอเคเห็นปะอ่าโบขาดจะแพ้พวกเผ่าเซนนะครับเผ่าที่มีใบ skill ใบอะไรแบบนี้แหละ อืมยังไม่เจอเลยตัว top top ไอ้พวกนี้ทำสองดาวก็น่าจะเพียงพอแล้วเพื่อนผมจะเร่ง speed ขึ้นเลเวลดีกว่านะครับ ที่หนึ่งเป็นบีดโหมีโบขาดด้วยเนี่ยอันนี้คือคนที่น่ากลัวที่สุดนะตอนนี้นะครับผมไม่ผมว่ายังไงผมก็แพ้เขาเพราะว่าเขาเป็นสาม demon แล้วไงเนี่ย แล้วมีสมุดเขียวให้โบขาดด้วยนี่มีตัดเลือดด้วย item แบบโคตรครบเลย เนี่ยมันจะแพ้มาลอสนะเพื่อนรอบนี้ผมว่าผมได้ที่ที่สองชัวร์ ยังไงก็สู้บีด demon ไม่ได้นะครับก็ก็ต้องยอมจริงๆแหละ แต่ว่าอาจจะต้องลองเสี่ยงวางตัวดีๆดูนะครับอาจจะสู้ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาเป็นเทโอนาร์นะครับเห็นป่ะนี่โคตรครบเลย นี่เขาได้เป็นหก demon เอ้ยหกหกบีดด้วยนะครับ ยังไงก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วหรอเพื่อนเราเราต้องยอมจริงๆ ไอเทมก็ไม่ดีด้วยนะไม่เป็นไรเอาชิ้นนี้แล้วกัน รอบหน้านะครับรอบหน้าจะขึ้นเป็น เป็นอ่าเก้าเลเวลเก้านะครับก็จะลงได้อีกตัวหนึ่ง ประเด็นคือตอนนี้ผมต้องรีบหาโบขาดนะคนที่มีไอเทมสลับตำแหน่ง คนนี้นะครับ เซตของ fighter battle mage ฟอร์เรน โหเจอที่หนึ่งเพื่อนวีล่าสามดาวด้วยเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย เนี่ยเจอมาลอสช็อกมาทีเดียวผมก็แห้วแล้วเนี่ย ดูสีแรงมาก โอ้เพื่อนรอบนี้ผมได้โดนมายี่สิบแต้มยี่สิบกว่าแต้มเลยนะเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนมันสุ่มนะครับสุ่มฮีโร่ที่ได้นะครับพอเขาได้ตัวที่ดีกว่าเราเราก็ต้องยอมจริงๆเลเวลแปดเลเวลเก้ากันแล้ว ไอเทมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ระหว่างที่หา โวขาดนะครับ ผมน่าจะแพ้ไม่ได้แล้วนะเนี่ย โอ้โห เจอแต่คนแบบถึกๆโหดๆถึกๆทั้งนั้นเลย โอ้นั่นไงมาลอสช็อกมาทีเดียวหาย เนี่ยมันเซตนี้จะแพ้มาลอสนะเพื่อน เซตของเซนเนี่ยแพ้มาลอส ตูมหายครับ จบไหมเนี่ย หรือให้โอกาสผมอีกรอบนึง เหลืออีกรอบนึงนะครับ
The universe unfolds around
เทล
Magic pervades everything. The universe. I will see my destiny.
ผมจะยืนยังไงดีวะเนี่ย มันมีตัวนี้ไง เขามีมาลอสไง มาลอสช็อกมาทีเดียววงก็แตกแล้วครับ แล้วยิ่งไม่มีโวขาดด้วยนะนี่เห็นไหมเรียบร้อยเลยรอบนี้ นั่นเห็นปะเจอเจอมาลอสช็อกทีเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับ เซตนี้มันสู้มาลอสไม่ได้นะครับ อ้าวเรียบร้อย <laughs> พลิกซะงั้นนะครับ ผมมียอนนะ มีวิธีเดียวที่จะแก้คางก็คือต้องหาโวขาดเท่านั้นนะครับ ต้องมีโวขาด
What is my target?
อืม รอบนี้อาจจะยังไหว แต่ว่ารอบรอบหน้าน่าจะแพ้นะ โอเคเพื่อนก็น่าจะดันจากที่สุดท้ายขึ้นมาที่แบบบนๆได้นะ อื้อหือมาล้อช็อกมาทีเดียวนี่หายเลย โอเค ติดเซนไปนะครับ เขาติดคอมโบเซนไป รอบนี้ไหวนะเพื่อน ไหว ผมว่านะผมผมว่าจะจบที่สามนี่แหละ เผลอๆที่สองนะครับ โอเค น่าจะได้ที่สองละดูละ จบแค่ที่สองนะครับ ก็ไต่ขึ้นมา สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกนะครับ คอมโบนี้มันเป็นคอมโบที่ดี แต่ว่ามันก็สู้เขาไม่ได้นะครับ สมุดเขียวผมก็ไม่มีนะครับ รอบนี้ โบขาดผมก็ไม่ได้นะเพื่อน ก็หมดหมดปัญญาที่จะสู้แล้วแหละ ตอนนี้เดี๋ยวผมดูฝั่งเขาก่อนเขามีไอเทมอะไรบ้าง
Unfolds around me.
โอ้ไม่มีไอเทมสลับ แต่ว่าโคตรโหดเลยเพื่อนดูสิ สมุดเขียวสองโอฟด้วย แล้วก็พลังเห็นปะโคตรโกงอ่ะ วีล่าสามดาวมาลอสโวขาด โอ้โหครบชุดเลย ยังไงแบบนี้ก็ต้องยอมนะครับ แล้วเขาเขาก็ทำบั๊กเหมือนกัน นี่ เห็นปะโอเคเพื่อนก็ไต่จากไต่จากที่ที่หกที่เจ็ดขึ้นมาที่ที่สองได้นะครับ
Water is the only.
Shall I compare thee to a summer's day?
จบแล้วเพื่อน ผมไม่มีโบขาดอะอ่ะเอาไปวางมุมแบบนี้แล้วกัน เผื่อเอาไว้ตีโบขาดนะครับ ตีโบขาดมึนไปดิเพื่อน โอ้โห มันโดดได้ด้วย มึนไป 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 โอ้สามมึนแต่ก็ผมก็โดนเทลนะ <laughs> เขาซอยจากด้านหลังนะครับเนี่ยวีล่าสามดาวก็แบบแรงอยู่แล้วนะ ก็ต้องยอมจริงๆนะเพื่อนคอมโบนี้ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวก็จบด้วยที่สองนะ โอเคเพื่อนก็จบแล้วนะครับ โอ้โหโดนไปสามสิบสี่แต้มนะครับ วันนี้ก็เป็นคอมโบ พอดีมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่าเล่นบีดยังไงผมแตกแปดตลอดเลย จริงๆมันอยู่ที่ต้นเกมว่าเราหาฮีโร่ยังไงมากกว่านะครับ จัดวางฮีโร่ยังไงหาฮีโร่หาคอมโบให้มันได้ก็มีโอกาสนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบอะไรดีๆหรือมีที่การเล่นอะไรอะไรดีๆ สามารถแนะนำมันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบอะไรวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย